มันมีวิธีที่เราสามารถที่จะดู YouTube ใน background คือดับหน้าจอแล้วฟังแต่เสียงได้นะครับ หลายคลิปก็ เราก็ไม่จำเป็นต้องดูหน้าจอก็ได้ ก็เป็นการ ประหยัดไฟนะครับ ประหยัดหน้าจอ ประหยัดพลังงาน เครื่องเนี้ยมันเป็นเครื่องที่ก่อนหน้านี้คือดูได้นะครับ ด้วย YouTube Van ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เราสามารถดู YouTube ใน background ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้แอปเนี่ย ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าผมไปเปลี่ยนรหัสผ่านของ Google นะครับ มันก็เลยเข้าไม่ได้ แต่ตัวของเดิมมันเข้าได้ YouTube เดิมๆ ซึ่งมันจะต้องใช้ สองแอปนะครับ คือ YouTube Van กับ MicroG MicroG มันช่วยในการ Sign in นะครับ คือตอนเนี้ย มันจำ Account ของผมอยู่แล้วมันไม่มีที่ให้เรา Sign in หรือเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ มันก็ พยายามดูนะที่จะเปลี่ยนรหัสเนี่ย ไม่มีให้ใส่นะครับ มันต้องเอา Account ของ Google ใส่เข้าไปด้วย คือ ต่อให้ผม ถอนแอป YouTube Van แล้วก็ลงใหม่เนี่ย มันก็ยังติด ค้างเมลเดิมของผมอยู่ แล้วก็ไม่มีที่ให้เราใส่รหัสผ่านตัวใหม่เลย ตั้งค่านะครับ App Management เนี่ย MicroG Clear Cache ออก แล้วก็ Clear Data คือมันไม่ยอมให้ Sign in ก็เลยต้องลองถอนตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอตัว YouTube Van ตัวเนี้ยผมได้ตัวใหม่มาแล้ว ผมก็จะถอนตัวนี้ออกเลย ก็คือผมก็จะลองลงตัวใหม่ไปเลย คือผมโหลดไว้หลายชุดนะครับ ไมโคร G ก็ถอนไปแล้ว ไอ้ตัวนี้ไม่เป็น ไมโคร G ชุดใหม่ที่ผมเพิ่งโหลดมา ผมลองลงดูนะ มันจะลงได้เปล่า อันนี้ลงได้ ก่อนหน้านี้มันลงไม่ผ่าน เหมือนกับว่ามันลงซ้อนไม่ได้ คือถ้าผมไม่ถอนในตัว ไมโคร G ตัวเดิมออกเนี่ย มันลงตัวเนี้ย มันจะขึ้นเป็นเหมือนเป็นกากบาทนะว่าลงไม่ได้ ก็คือมันไม่ยอมให้ลงซ้อนนะครับ บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้อง ฟัง YouTube แบบเห็นภาพก็ได้ บางคลิปมันก็จะเป็น ภาพนิ่ง แล้วก็ บางครั้งเราฟัง บทสวดมนต์หรือฟังเพลงก็ไม่จำเป็นต้อง เห็นหน้าจอก็ได้ เราต้องทำการ sign in เข้าไป ก่อนหน้านี้มันจะขึ้น account เดิมผมเนี่ย แล้วมันจะไม่มีที่ให้เราใส่รหัสผ่าน ทำยังไงก็ติด อันนี้คือมันสะอาดแล้วนะครับ เพราะว่าผมถอน ไมโคร G ออก มันต้อง ทำการเพิ่ม Account เข้าไป โดยที่ไม่มี list อันเก่าค้างอยู่เลย เนี่ย พอตอนช่วงจังหวะ sign in เนี่ย มันจะใช้ ไมโคร G ไมโคร G มันช่วยในการ sign in Account ของ Google นะครับ คือถ้าเป็นเครื่องที่ไม่เคยลงมาก่อน มันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าเคย ลงมาก่อนเนี่ย แล้วอยู่ๆเราไปเปลี่ยนรหัสผ่าน Google ปุ๊บเนี่ย มัน มันต้องทำแบบเนี้ย มันต้องไปถอน ไมโคร G ออก ผมใส่รหัส ผมใช้ตัว one password นะ fill รหัสผ่านลงไปนะครับ เลือก Account ครับ อ่าเนี่ยคือเข้าได้แล้ว ให้ผมลองเทสนะ
You are the one, all that I care for. You're standing strong, never losing ground. Never alone, you always will be there. You make me feel I'm the lucky one. Wherever you go, I will follow. I wish you were here by
ลองดับหน้าจอนะครับ
I promise we'll be so much better.
เราฟังแต่เสียงนะครับ บางครั้งถ้าเกิดว่าเราฟังเพลงหรือฟังบทสวดมนต์น่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้อง เห็นภาพก็ได้นะ
แต่ทำมันรบกวนอยู่
มีคนนอนอยู่ต้องเสียงเบาหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดู YouTube อยู่ แล้วเราจะแชร์เนี่ย เสียงมันก็ไม่ดับด้วย เดี๋ยวผมลองแชร์อันนี้นะ
ทำมาแล้วมันไม่มีหนังสือฟังเลย
ของเดิมเนี่ย ของเดิมปกติเวลาแชร์เนี่ย มันเสียงมันจะขาด
โอ้ยเลยนอนเลยค่ะ เหนื่อย เข้าหา
อ่าเนี่ย นี่ผมแชร์ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยอาบได้ไหมเนี่ยตื่นมาแล้ว